ก็เสียดายมากเราต้องทำ rematch 100%เพราะว่าแล้วก็ต้องเป็นเข็มขัดผมว่าคือแบบ ซูเปอร์เล็กตอนเขาลดน้ำหนักคือแบบอาจจะไม่ professional เหมือนแบบสไตล์แบบฝรั่งหน่อยฝรั่งมันเขาแบบมี nutrition มี conditioning เขารู้วิธีตัดแบบไม่เจ็บขนาดนี้เขาคือแบบตัดเหมือนแบบสไตล์แบบสมัยก่อนแบบแค่วิ่ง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 แต่มันแล้วแต่กินอะไร สมมุติแบบถ้าเกิด2 อาทิตย์ก่อน weigh ชั่งน้ำหนักใช่ไหม you ไม่กินโปรyou ไม่กินข้าว ถ้าเกิด you กินข้าว you จะอ้วนใช่ไหมแบบเรื่องแบบนี้แบบมีแต่ถ้าเกิดทำ nutrition 2 เดือน 3 เดือนอย่างนี้กินกินกินแบบมีแบบหมอ
โภชนาการ
อะไรนะ
โภชนาการ
โภชนาการคือแบบหมอช่วยเขาทำรุ่น flyweight ยัง100%ดูร่างกายเขาเขามีไขมันเยอะ
อืมอืม
คิดว่าจะต้องคุยกับเขาก่อนไหมครับว่าคุณอยากจะชกในรุ่นเดิมหรือว่าอยากต้องเลื่อนรุ่นแล้วล่ะ
ไม่คือแบบถ้าเกิดเขาทำทุกอย่างแบบ best of the best ระดับโลกโอเคและเขาชั่งน้ำหนักไม่พอมายังพลาดผมแบบโอเคเดี๋ยวอยู่ขึ้นได้
อือหือ
แต่ความจริงผมดูออกอะมันไขมันเยอะ
อ๋อ
ในหัวในตอนตะกี้นี่เองไขมันเยอะคือแบบเขาเพราะว่าปกติความจริงนะซุปเปอร์เล็กคือแบบเขาแค่เหลือ3 ปอนด์แต่คือแบบชั่วโมงครึ่งมันไม่ลง แล้วเขาก็ยอมแพ้ดื่มน้ำแบบ5 ปอนด์เข้าใจป่ะ
อืม
แต่ความจริงแค่3 ปอนด์เอง แต่เขายอมแพ้แล้วก็ดื่มน้ำเลยเขามันทรมานมากเกินไป
อืม
ตอนเขาชั่ง
แสดงว่ารุ่นเดิมยังน่าจะโอเคกว่า
ผมว่านะผมว่ายังไงเพราะว่าเขา diet ของเขา diet แปลว่าอะไรนะภาษาไทย ความกินหรือว่าอะไรนะคือแบบไม่มัน
อืม
เหมือนแบบที่ค่ายมวยแบบถ้าเกิดอยู่ไปค่ายมวยเขาจะกินไข่ดาวทอดเขาจะกิน
เนี่ย
คือแบบ
เออ
เอ่อ
โภชนาการครับ
นั่นแหละ
คือแบบ
โภชนาการ
มั่วๆไทยสไตล์คือแบบเอ้ยอยู่กินกะเพราไก่ก็ได้เว้ยกินนี่แบบ
อืม
ในค่ายมันไม่ใช่professional ว่าพูดอย่างนั้นอ่ะที่อเมริกาสำหรับกีฬานะแบบระดับโลกเขาจะโอ้โหแบบไขมันกี่แกรมคาร์โบไฮเดรตกี่แกรมโปรตีนกี่แกรมเขาจะแบบเหมือนแบบ
เออ
professional อ่ะแล้วก็ผมว่าซูเปอร์เล็กมันไม่มีประสบการณ์อย่างนี้เขาต้องน่าจะมีคนที่ช่วย professional
ก็คิดว่ามวยคู่นี้หญิงคุณจะดีบอกว่าน่าจะมีการ rematch กันอีกครั้งอย่างแน่นอน อีกสักกี่เดือนดีฮะ
<laughs> ไม่รู้แต่ต้องถามรถถังแล้วก็ต้องถามซุปเปอร์เล็กแต่ ผมอยากจัดอีกทีหนึ่งอาจจะที่ กาตา
อ่า
กาตา
ยกไปนู่นเลย
อ่า
อ๋อ
คุณชาตรีครับถ้าเป็นการ rematch เนี่ยจะเป็นการ rematch ในรูปแบบของมวยไทยเหมือนเดิมหรือว่าจะไป rematch ในกติกา
ใช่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 มวยไทย5ยก ชิงแชมป์รุ่นฟลายเวท